พื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เรื่องราวต่อจากนี้เป็นเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นจริง กับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังแห่งภาคใต้ ที่เขาต้องสูญเสียเมียรักให้กับเพื่อนรัก แล้วยังมาจบชีวิตด้วยฝีมือของเพื่อนคนนี้อีกด้วย ขอย้อนเรื่องราวนี้กลับไปเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว นักร้องดังของภาคใต้ที่ชื่อฉัตรทองมงคลทอง โด่งดังเป็นอย่างมาก ตอนนั้นฉัตรทองอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น แต่ต้องมาจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของอดีตเพื่อนโหดเพื่อนชั่ว ที่เอาเมียรักของนักร้องดังไปครองยังไม่หนำใจ เพราะว่าเพื่อนคนนี้ยังมีความระแวงฉัตรทองอยู่ แล้วก็ตามหาเรื่องฉัตรทองตลอดเวลา แล้วเพื่อนชั่วคนนี้ก็มีแผนไว้ในใจว่าถ้าเรื่องมันจะจบ นักร้องดังก็ต้องไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป เรื่องราวนี้ขอย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หรือเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้ว เมื่อฉัตรทองได้ไปเปิดทำการแสดงดนตรีที่โรงเรียนท่ามิหรำ ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายฉัตรทองก็ได้มอบความสุขด้านเสียงเพลงให้กับแฟนเพลงอยู่บนเวที แฟนเพลงหลายพันคนนั่งฟังเพลงและมองนักร้องที่พวกเขาชื่นชอบอย่างมีความสุข จวบจนกระทั่งถึงเวลาล่ำลาแฟนเพลง ซึ่งฉัตรทองไม่มีโอกาสรู้เลยสักนิดว่าการร่ำลาในครั้งนี้จะเป็นการลาครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขา พอโบกมืออำลาแฟนเพลงเสร็จ ฉัตรทองก็ลงจากเวทีเพื่อที่จะไปพักผ่อนรอทีมงานที่รถบัส เขาเดินไปพร้อมกับภรรยาใหม่ เขาพักยังไม่ทันหายเหนื่อย จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกเขาให้ลงมาจากรถ ฉัตรทองจ้องมองลงไป ก็เห็นอดีตเพื่อนรักที่คบกันมานาน กำลังเรียกแบบท้าทายให้เขาลงไปชกกัน ซึ่งเพื่อนคนนี้เป็นคนที่แย่งเอาเมียเก่าของเขาไปครอง หลังจากได้เมียเก่าของฉัตรทองไปครองแล้ว เพื่อนคนนี้ก็ระแวงมาตลอด ระแวงแม้กระทั่งเพลงที่ฉัตรทองร้อง บ่อยครั้งที่เพื่อนคนนี้มักจะมีปัญหากับฉัตรทอง ทุกครั้งก็จะลงไม้ลงมือกันตลอด ครั้งนี้ก็เช่นกันในเมื่อมาท้าทายกันถึงที่แบบนี้ก็ต้องจัดการหน่อย ซึ่งฉัตรทองไม่มีโอกาสรู้เลยว่าถ้าลงจากรถไปชีวิตของเขาก็จะไม่เหลืออยู่บนโลกนี้แล้ว พอฉัตรทองก้าวขาลงถึงพื้นฉัตรทองยังไม่ทันตะบันหน้ากับอดีตเพื่อนจู่ๆก็มีเสียงปืนดังมาจากด้านหลังของฉัตรทอง พอสิ้นเสียงปืนนัดแรกฉัตรทองก็ล้มลงไปที่พื้นก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัด กระสุนนัดแรกยิงมาจากด้านหลังของฉัตรทองกระสุนปืนเจาะที่ท้ายทอยทะลุออกหน้าผาก ซึ่งฉัตรทองสิ้นใจตั้งแต่กระสุนนัดแรก ซึ่งเพื่อนคนที่ท้าฉัตรทองลงมาชกได้ลอบกัดโดยให้มือปืนอีกคนซุ่มแอบอยู่ในมุมมืด พอฉัตรทองลงมาจากรถ มือปืนที่แอบอยู่แบบหมาลอบกัดก็ยิงฉัตรทองทันที แล้วก็จ่อยิงซ้ำอีกนัดกันพลาด หลังจากนั้นคนร้ายทั้งสองก็หลบหนีหายไปกับความมืด พอแฟนเพลงทราบข่าวว่าฉัตรทองถูกยิงเสียชีวิตต่างก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก ฉัตรทองเสียชีวิตตอนที่อายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น สำหรับในส่วนของคดีตำรวจก็ไม่สามารถตามจับคนร้ายมาลงโทษได้ นั้นเท่ากับฉัตรทองตายฟรี สำหรับประวัติโดยย่อของฉัตรทอง มีชื่อจริงว่าโสพลช่วยเจริญ เกิดเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เกิดที่อำเภอนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฉัตรทองเข้าสู่วงการเพลงจากการมาสมัครเป็นนักร้องอยู่ในวงของสาลิกากิ่งทอง ต่อมาก็ได้บันทึกเสียงเพลงแรกก็คือเพลงยอมตายถ้าได้เธอ เพลงนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับฉัตรทองเป็นอย่างมาก จากนั้นก็ออกมาตั้งวงเอง หลังจากนั้นก็ผลิตผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องมากมายเช่นเพลงตบให้ตาย เพลงตามแฟน เพลงหนุ่มอวนลาก เพลงเงาะโรงเรียนเป็นต้น ซึ่งแฟนเพลงก็ให้การต้อนรับกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนก็ตามแฟนเพลงก็จะพากันไปรับชมกันอย่างเนืองแน่นทุกรอบ ฉัตรทองมงคลทอง โด่งดังตั้งแต่อายุยังแต่น้อย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่เขาต้องมาจบชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยเหมือนกัน เพราะว่าคนเห็นแก่ตัวแย่งเอาเมียเขาไปครอง แล้วยังมาสังหารเขาอีกชั่วได้ใจจริงๆ